สวัสดีครับ ผมโฮ FordteamZ นะครับ วันนี้ผมพามาชมเจ้าตัว Next Gen สี่ ประตู รุ่นตัว เอ็กซ์ แอล เอส โมเดล สองพันยี่สิบห้า ตัวนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง Raptor ในกรณี ใช้เงินออกรถนะครับ น้อยหรืออยากจะได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็มีให้เลือกเหมือนกัน ชุดแต่งชุดนี้ผมมีอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างอยู่ผมพาไปชมเลยนะครับผม เริ่มต้นเลยครับ ด้านบนตัวนี้นะครับ ฝากระโปรงเราจะใส่คำว่า Ranger นะครับที่เป็นสีดำนะครับ ตัดกับตัวสีเทาดำของตัวรถ พร้อมกับกระจังหน้าตัวเดิมที่เราถอดเปลี่ยนออกไป ใส่กระจังหน้าของตัว Raptor เล่นโทนสีนะครับของตัวไฟนะครับผมนะครับเป็นไฟสีดำแต่เวลาเปิดนะครับจะเป็นไฟสีขาว แอล อี ดี นั่นเอง และตัวครอบนะครับ ไฟหน้าตัวนี้เราใส่เพิ่มเติมให้เป็นสีดำด้าน ตัดกับตัว สีตัวรถนะครับที่เป็นสีเทาแล้วก็กลมกลืนกับตัวที่เป็นกระจังด้านหน้าด้วยนะครับผมส่วนกันชนด้านล่างตัวนี้เราใส่นะครับ กันชนใหม่ของตัว Raptor เข้าไปเลย ถอดตัวเก่าออกนะ ต้องแจ้งก่อนเราถอดตัวเก่าออกแล้วใส่กันชนของตัว Raptor ที่เล่นโทนสีเทาดำตัดกับสีดำด้านของตัวรถนั่นเอง ส่วนตัวซุ้มล้อตรงนี้ผมต้องแจ้งก่อนว่าเป็นงานคนละชิ้นระหว่างกระจังด้านหน้ากับตัวกันชนด้านหน้าเนาะซุ้มล้อตัวนี้เราเป็นขนาด หก นิ้วนะครับ เราเล่นโทนสีที่เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับผม ส่วนล้อแม็กผมต้องแจ้งก่อนนะ ของเดิมเป็นขอบ สิบเจ็ด เนาะ แล้วก็ขนาดยาง สองห้าห้า นะครับ เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะฮะ แต่ตัวนี้เรา turn นะครับ ปรับเปลี่ยนใหม่เป็นแม็กขอบ สิบแปด เป็นแม็กของตัว Oasis ครับผม ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น H ขีดหกนะครับ Offset ตัวนี้เป็น Off ศูนย์นะนะครับผม และตัวนี้ข้อดีของเขาคือมีการรับประกันตัวล้อแม็กให้ด้วย รับประกันตัวล้อแม็กโครงสร้างรับประกัน ห้า ปี สีลอกล่อนตัวนี้รับประกัน สาม ปี การรับประกันตัวนี้ต้องไม่เกิดจากการเกิดอุบัติเหตุนะครับผม ตัวนี้เรารับประกันเพิ่มเติม ตัวโครงสร้าง ห้า ปีนะครับ แล้วก็ตัวสีนะครับรับประกัน สาม ปี ลอกล่องเองนะครับ โครงสร้างสึกหรอเองเนาะนะครับผม และแม็กตัวนี้เราใส่แม็กสิบแปด แล้วใช่ไหมครับ ยางเราก็ต้องเป็นยางขอบ สิบแปด เหมือนกัน ยางตัวนี้เราใส่เป็นขนาด สองหกห้า นะครับ หกห้า อาร์ สิบแปด นะครับ เป็นยาง เอ ที ของตัว ดีเซนตินั่นเองนะครับผม นะฮะ ส่วนตัวด้านข้างนะครับของตัวรถเราก็จะมีพวกฟิล์มเซรามิกกันสาดเนาะนะครับ บ้าหมูอ่าบ้ามือจับบ้ามือจับให้นะครับ ครอบฝาถังน้ำมันนะครับ สติกเกอร์นี้คุณลูกค้า request แบบไม่แต่งเยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับผม พร้อมกับไฟท้ายเราปรับเปลี่ยนให้เป็นไฟท้าย Full แอล อี ดี ครอบโลครอบไฟท้ายนะครับสีดำด้านด้วย และ ครอบโลโก้ตัวนี้สังเกตไหมเราเล่น two-tone นะ สีนะครับเป็นสีดำด้านตัดกับสีเทาดำและสีดำของตัว FORD ด้วยนะครับผมเนาะเป็นต้องบอกว่าเป็นมิติเลยเป็นมิติสามมิติเลยนะครับผม แล้วก็ใส่ตัวอะคริลิกเพิ่มเติมให้นะครับ เสริมความหล่อเข้าไปนั่นเอง ต้องบอกว่าโปรโมชั่นคันนี้ใช้เงินออกรถนะครับ น้อยนะครับ น้อยเลย แล้วก็ค่างวดนะครับ ไม่เยอะมากเกินไปและ สามารถเลือกโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้ด้วยอีกต่างหาก หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจ อยากจะได้รายละเอียดนะครับ ชุดแต่งแบบนี้และก็โปรโมชั่นดีๆจากผมเนาะสามารถโทรสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง สอง สี่ สาม ศูนย์ หก ห้า หรือ add ไอ ดี ไลน์ที่ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลย ยังไงก็ฝากชุดแต่ง Raptor ของตัวรถ สี่ ประตูนะครับ Next Gen เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ โมเดล สองพันยี่สิบห้า คันนี้ไว้ด้วย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ